สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกม ผีแก้วโดนเพื่อนกินคราวนี้ก็จะตุกกระตุกกระตุกหน่อยนะโอ้กระตุกกระตุกกระตุกคืออะไรเนี่ย ก็คือโอ้โอ้ย สองคน เราต้องการเล่นสองคนเรารอเขาก่อนเรารอเขาก่อน พี่ว่าเขาน่าจะออกอ๋อไม่ออก
ออก
มามาเร็วมาเร็วเรา โอ้ยหนูอยาก เขาน่าจะอยากให้คนอื่นเข้าด้วยนะ สงสารเขาว่าเล่นสามคนดีกว่าไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสองคนต่ออุ้ยสองคนมาเร็วพลอย พลอยเข้าก่อนคนแรก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้ามา เอออย่างเงี้ย ดีละ เขาน่าจะอยากเข้าด้วยเหมือนกันนะ พี่ก็สงสารดิ มามามาเข้ามาละเข้ามาละ โอ้ยทำดีๆดิเราเป็นดาราทำดีๆโอ้ยเกมค้างโอเค
ข้างข้าง
ข้างสั่งข้างข้างสาง
อยู่สาย เอ็น
ไปนึงไปนึงไปนึงโอ้ยเมาส์ค้างอีก
โอ้ย เมาเหรอคะ
โอ้ยคนแปลกหน้า ปิดเสียงก่อนปิดเสียงน่ารำคาญ เบ็ด พี่ขอเปิดนิดนึงแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปหาที่
แค่นี้กัน อยู่ไหนตกใจหมด
อยู่นี่
เราต้องเก็บการวิ่งไว้เยอะๆเก็บ เก็บเหรียญด้วยเอ้ยเกย มานี่มานี่ตามพี่มา ห้องนี้แอบได้เยอะ คอยใส่ แบลกุญแจกุญแจกุญแจ เอ๊มา ปาปาเราไปนี่กัน
มีข้าง
เดี๋ยวหยุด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  เมื่อกี้พี่ให้เก็บเหรียญกล่องอยู่ไหนอะไฟใส่กล่องมันต้องอยู่ใกล้ๆนี้ดิ พี่ว่าห้องเนี้ย
เอห้องก็เอ
ไม่ใช่อ่ะไม่มีไม่มีพลอย
แล้วก็
มัน ไม่ใช่ห้องเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจอกล่องไหม
มามามาน้ำโปมมัมมัม
น้องโป
อ๋อออกออกออกไปก็ออกไปออกไปพี่มองไม่เห็น เฮ้ยมา อยู่ไหน
ไว้
มันชอบมาข้างหลังนะพี่กลัวภาษาอย่ามาบังพี่นะถ้าพี่ถ้ามันมาตรงไหนอย่ามาบังพี่ ภาษาอย่ามาบังพี่อยู่ข้างหลังพี่อย่างเดียว หรือไม่ก็ดูข้างหลังให้พี่ก็ได้เพราะว่าถ้าหนู ด้านไหนเนี่ย
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ หนึ่งสอง
น้ำเปาะไปน้ำเปาะ เย้ผ่านแล้ว น้ำเปาะมัมมัมมา คราวนี้คนหากล่องตู้เซฟกระดาษโอเคเหมือนเดิม
แล้วอยู่ไหน
ไม่เหมือนเดิมสิจะพูดเหมือนเดิมได้ไง
อยู่ใสอ๋ออยู่นู่น
เพราะอยู่เนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ตอนนี้เราไม่ได้หากุญแจนะคะ เราหาเหรียญ เฮ้ยเจอเจอโค้ดเหรอ เปิดตู้เซฟเปิดตู้เซฟตู้เซฟอยู่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เราหาตู้เซฟก่อนมานี่มานี่
ใส่ป๊าป๊าอยู่
เดี๋ยวด้านไหนไหน
ไม่ไม่
เหลี่ยมอ้อเหลี่ยมเหลี่ยมอ้อเหลี่ยม
เหลี่ยมสองเหลี่ยม
เหลี่ยมอ้อเหลี่ยมเหลี่ยมอ้อเหลี่ยมมานี่มานี่มานี่ กล่องโอ้ยไม่ใช่กล่องมันอยู่ใกล้ๆนี้ แล้วมันก็ตู้เซฟนี่แหละที่อยู่ใกล้ๆนะเหมือนพี่จำได้อยู่อะ ห้องนี้ไม่ใช่ ห้องมันอยู่ฝั่งนี้พี่จำได้อยู่นะ เก็บพลังงานไว้ ที่ไหนเนี่ย ตู้เซฟอยู่นี่ไม่ใช่ อยู่ข้างบนเหรอ พี่กลัว
แล้วก็
อ๋อจริงๆแล้วเราไม่ต้องจำก็ได้นะเพราะมันมีเออข้างๆ ฟ้ามันเขียนว่า เหลี่ยมเออเหลี่ยม
เออใช่
เร็วพี่ก็กลัวนะ พี่แค่แบบแสดงอำนาจไง มันอยู่ห้องไหนของมันเนี่ย ห้องนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้แน่นะ ห้องไหนวะ กอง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 เฮ้ยกุญแจตอนนี้เหลือกุญแจนะเฮ้ยมีโค้ดเหมือนกันห้องนี้ นี่ไงตู้เซฟเดี๋ยวขอพี่เดี๋ยวพี่ขอ เหลี่ยมเอ้ย
สอง
เหลี่ยมเออเอออยู่ไหน เออเอ้ยเอออยู่นี่ เหลี่ยม เฮ้ยเหลี่ยมอยู่นี่ มา มันมาแล้วใช่ไหมพี่ขอแอบก่อนหนูไปอีกหนูไปอีกอันนึงหนูไปอีกอันนึงหนูไปหนูไปอีกห้องนึงเร็วๆไปอีกห้องนึงมันมีอยู่ โอ๊ยกลัวรอดไหมเนี่ย
เสียงอะไรอะ
เงียบ เงียบนะคะ เราจะรอจนกว่าเสียงมันจะหายนะคะพลอยใส
อืม
โอ๊ยกลัว เสียงมันมีอยู่แล้วมันก็โคตรกลัวเลย
ตอนนี้พี่ต้องฟังเพราะตอนนี้หนูฟังแต่เสียงพี่อย่างเดียวหนูไม่ฟัง ก็เต้
แป๊บนึง พี่ฟังอยู่มันยังไม่มันยังไม่ไปถ้าพี่บอกก็ไปคือไปนะ ไปไปไป เอากุญแจพี่ได้มาแล้วโอเคกล่องกล่องกล่องอยู่กล่องอยู่ห้องนู้นเลย หลักๆเลย
อืม
มันอยู่นี่อยู่นี่ ฮึบมาหนูปอมัมมัม
แล้วผม
รอบนึงมาอีกรอบนึงนะ แล้วพอมัมมัมมาอยู่ข้างหลังพี่เร็วๆพี่กลัว คุ้มครองพี่หน่อย อย่ามาอยู่ด้านหน้าพี่มองไม่เห็น พี่ sorry sorry อุ้ยไม่ต้องทางนี้ทางเดิมอืมเอาหนูวางอืมพี่วางอีกอันนึงมา
แล้วบอกมา
หนูโปะมัมมัม หนูวางพี่ก็วางอ่ะเป็นไงล่ะ คราวนี้เรามาถึงด่านสามอย่างรวดเร็วนะคะ
ไหนไอ้เนี่ย
พี่ขอดูนี่ก่อน ก็นึกว่าจะมีรูอะไรเหมือนพี่แท้ ผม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 ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวคนหาว่าที่ผมรู้เพราะว่ารู้พี่แท้ เมื่อกี้หน้าจอมันสั่นน่ะ พี่กลัว มานี่มานี่มานี่
ทำไม
ไม่น่าหรอก
ไหน มันจะ
ขอร้อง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  ถ้าถ้ามาตอนนี้จะเลิกเล่นเกมนี้ ไม่ใช่ว่ามันมาก็จะต้องเลิกเล่นนะอันนี้ไม่เอานะ มันต้องหาอันที่มันมีแบบเรียกว่าอะไรอะ ตู้เยอะๆก่อนถึงเราจะแบบเรียกว่าเรียกเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนไหนไหน ปิดเสียงก่อน
อยากรู้อ่ะ
มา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  ระวังระวังระวัง มันเหมือนมันจะมาเลย หนูพี่เจอทางลงมานี่มานี่พี่เจอทางลง เดี๋ยวพี่ขอเช็คห้องนี้ก่อน ไม่มีอะไรโอเค
เหมือนเหมือนไม่
ถ้าเราถ้าด้านล่างไม่มีเราต้องขึ้นมาด้านบนนะจำไว้ เราต้องห้ามวิ่งนะเราต้องเก็บพลังงานไว้
เหมือน
ในห้องอะไร
เลยอ่ะอุ๊ย
เฮ้ยตู้เซฟ ตู้เซฟเราต้องจำไว้ด้วยว่าอยู่ข้างล่างโอเค
อยู่ข้าง
เราจะเปิดประตูค้างไว้นะโอเคไหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอกอง
ไปเลย
ตอนนี้เหลืออันสุดท้ายนะคะคือระวังหลุมและหลีกเลี่ยง มันไปไปไปขึ้นไป มันมาโอ้ยมันมาแล้วคุณ พี่ขอแอบก่อนพี่ อุ้ย เอาก็ก็พี่พี่บอกว่าพี่แอบก่อนแล้วพี่บอกสัญลักษณ์แล้วว่าพี่แอบก่อน ดูให้พี่หน่อยดิ
ปั๊บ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  ปั๊บ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนเปิดประตู มันจะหยุดเนี่ย โอ้ยยังไม่หยุดอีก สามสองหนึ่ง
มาเลย
ตอนตอนแรกตู้เซฟมันอยู่ห้องที่พี่แอบอยู่โอเค
ระวังหลุมหลีกเลี่ยง ความขึ้นมา หลังนี้อย่างเดียวอ่ะ
หาหานี่ปะ
อะไรอ่ะ มัน
กุญแจกุญแจ กุญแจมันอยู่ในตู้เซฟอะอันนั้นใช่ แต่ตอนนี้พี่หาก่อน
เราต้องหารหัส เดี๋ยวดูหลังให้
พี่ว่าห้องนี้มันต้องมีรหัส เฟไม่มี ห้องนี้ไม่มี ไม่มีเอ้ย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  โอ๊ยตกใจหมดแล้วก็เจอ ขาเก้าอี้โอ๊ย ว่าแม่ทำไมด่านสามมันดูยากจังเลย ยุ่งยากมากเลย เก่งมาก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  โอ้ยเกือบตาย ตายเกือบตายเกือบตาย มามา
ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ยัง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  พี่กลัวหนูก็รู้อยู่ พี่ชอบเล่นตามกฎ ไม่รู้ว่ากฎนี่เรามีหรือเปล่าเหอะ
ออกมาออกมาได้
เสียงมันเริ่มเบาแล้ว เฮ้ยเสียงมันดังขึ้น
มันเดินผ่านมาแล้ว
ไปละ ห้องนี้ก็มีอะเนี่ย อันนี้มันห้องชั่วร้ายนี่หว่า
ห้อง
ห้องชั่วร้ายพี่ว่ามันน่าจะมีนี่นะ แต่มันไม่มี อยู่ห้องไหนกันเนี่ย
มันเหมือนแค่แบบน่าจะผ่านหมดเลยนะ
เอาจริงนะเนี่ย ถ้าเราเหลือแค่รหัสเนี่ย เฮ้ย พี่เจอทางลงอ่ะ เฮ้ยทำไมมันลงกี่อีกกี่รอบเนี่ย พี่เจอตู้เซฟอีกแก พี่ขึ้นไปเหรอ มันเช็คหมดแล้วมันอยู่ไหนอะพี่เช็คหมดแล้วเนี่ย พี่
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย
เนี่ยนี่ก็เช็คไปแล้ว ห้องนี้ก็เช็คไป เอ้ยกองโอ้โห
เราเจอนานแล้ว
ปล่อยพี่พลัง ไปซีโร่เลยเหรอ พี่ครับ พี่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 อยู่ไหน พี่ โอ้ยวิ่งไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเปิดไปหมดเลย โอ้ย